สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซงเจ้าชายซาดิสครับ สวัสดีทุกคนครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่า EP นี้นะครับ ผมจะ ย้อนเวลานะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงนี้นั้นสถานการณ์โควิดนะครับกำลังระบาดอยู่นะครับจึงไม่สามารถที่จะถ่ายที่งานไหนๆได้ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ผมจะเอาคลิปที่ผมนั้นไม่ได้เอามาลงตั้งนานแล้วนะครับมาลง ไว้เซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับไปเลยครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่วัดมงคลเทพวนาราราม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มีงานนะครับ งานบุญนะครับในช่วงของวันออกพรรษานี้นะครับ และแน่นอนนะครับ งานที่แห่งนี้ก็มีการจัดซุ้มนะครับ กินอาหารนะครับ รับซุ้มนะครับ แจกจ่ายอาหารนะครับ ให้ผู้ที่มาในงานนั้นรับประทานอาหารกันนะครับ ครับอย่าชักช้าเสียเวลากันเลยครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go ตอนนี้เราก็เข้ามาในงานนะ นี่เห็นไหม โอ้ ผู้คนนั้นเริ่มเข้ามาจัดซุ้มกันแล้วนะครับทุกคน ก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ย ผมก็กิน ไปเยอะแล้ว ก็มาดูอีกรอบนะครับ ก็คือคนนั้นก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ และนี่ ซุ้ม หอยทอดนะ เป็น top five เลยนะ ที่มีคน มารอคิวเยอะที่สุดนะ ช่างสมศักดิ์จันทองนะครับนี่ต้องยกเครดิตให้เขาเลยครับ กับซุ้มอะไรเนี่ย ครับเราก็เจอ อีกหลายซุ้มนะครับนี่เห็นไหม กำนันวิชานะครับน้ำสมุนไพรนะแล้วก็มีอีกหลายคนอย่างมากมายไม่ว่าจะ นี่ อาโนนี่นี่นี่โยอะไรโยโย และนี่อีกอย่างหนึ่งครับก็คือหนึ่งใน top rank นะ ที่ มีคน ต่อคิวกันเยอะเลยนะก็คือขนมครกนะแต่เสียดายอาจจะไม่ใช่เจ๊แขกแหกปากนะ ถ้าเจ๊แขกแหกปากเดี๋ยวสักวันนะเดี๋ยวจะไปถ่าย มาให้ชมเลยตอนนี้เราก็มาดูเจ๊แหกแขกปากกันก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ คงจะ อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันมึงเนี่ยปิวแต่ต้นคลิปแล้วนะ
อ๋อวันนี้เรามีความสุขครับ
อ๋อมีความสุขใช่ไหม หลังจากไปป่วนคลิปโจนี่ก็มาป่วนคลิปผมเนี่ย
ก็ เราดีใจด้วยนะนายกเราซื้อเรือดำน้ำมา
อ๋ออ่ะเดี๋ยว มันก็เป็น top rank อีกอย่างหนึ่งก็คือซุ้มไก่ทอดนะแต่ไก่หมดแล้ว เป็นอีกหนึ่งในซุ้มที่ขายดีสุดๆอ้าวใจเย็นใจเย็นจะไปแย่งของป้าเขา นี่ผมก็ หยิบมานะ คือก่อนถ่ายผมก็กินไปชุดใหญ่เลยแล้ว นี่ก็คือส่วนที่เหลือกะว่าเอามากินบ้านในทีเดียวแต่คงไม่เท่ากับคนคนนี้นะโอ้โห full package เลยนะครับ เขาเรียกว่า full package เลยนะครับกะกินแบบว่าอิ่มทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับกับหลอดบ้านจรคนนี้นะครับไม่รู้จะกินเยอะอะไรขนาดนี้นะครับ ส่วนคนเสื้อขาวลายนี่ก็เหมือนกันนะผมแน่ชู2นิ้วด้วยทำไมไม่หันหน้าล่ะ ไม่ชู3นิ้วเหรอเนี่ย เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ SANKSADIZ News นะครับ คลิปนี้ก็คือมาถ่ายนะครับ บรรยากาศของงานเท่านั้นเองนะครับก็ช่วง ออกพรรษาในช่วงนี้นะครับ เราก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะครับกับ ของกินนะครับ กับงานบุญผู้คนนะครับได้มาในณที่อย่างนี้ ง่ายๆคือ เราแค่มา กินนะครับ ของในงานนะครับแล้วก็มาเยี่ยมงานนะครับ ก็ผู้คนก็มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะมาถึงทุกวันอาทิตย์นี้นะครับ เอาละครับผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ